<laughs>
นี่สั่งอะไรลูก อ๋อขอบคุณเหรอเรียกว่าอะไรนะ เสียง
แม่เก่งซะด้วยเสียง แล้วคนเนี้ย ให้คนนี้บ้างครับ ให้คนนี้บ้าง อ้าว <laughs> อ๋อจะหักเหรอ อ๋อเก่งมากเลยลูกคุณหมอพลอยเก่งจริงๆนะเก่งมากเมื่อวาน <laughs> ไปแล้ว
ไม่ได้พอดีครับ
ลิซี่อาบน้ำน้องช้าง ลิซี่คนนี้ชื่ออะไร
อันนี้ชื่อฮันนี่
อันนี้คนนี้ฮันนี่อันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ45 ปี
45 ปีโอ้ฮันนี่ก็สวยมากเลย อ๋อฮันนี่เขาจะอาบน้ำ อ๋อฮันนี่จะอาบน้ำให้ช้างอ๋อ เราดูฮันนี่อาบน้ำให้ช้างกัน หน้าที่ประจำของฮันนี่เลยดูแลช้างอ๋อ อันนี้ชื่อ
อันนี้ชื่อสร้อยสลี
สร้อยสลี
อายุ16 ปี
อายุ16 ปีอ้าว แม่ เก่งจังเลย อ๋อ นี่ครับ อ๋อ อาบน้ำให้ช้าง ชอบ <laughs> อาบน้ำให้ช้าง โอ้โห อาบน้ำให้ช้าง